อัน ฟ้าครับ
สีฟ้า
อืม
ลูกเห็นนิสัยลูก
อืม
สินใจเห็นสินใจนี่แม่ครับผมสินใจคนรอนี่เฮาเป็นเสี่ยวกันนี่แม่เจ้าเห็นเฮาแต่งตัวจังไดบ่แม่นร่างแม่เฮาเด้ เจ้าเห็นเฮานี่แม่
อิหยัง
เห็น
ร่างสินใจเฮานี่แม่เจ้าเห็นเฮาเป็นจังได
เห็นกันบ่ เห็นใส่ชุดหยัง
ใส่ชุดสีฟ้า
อื
อืม
ม
กางเกงสีฟ้า
กางเกงสี
อืม
กางเกงสี
ฟ้า
กางเกงสีฟ้า
ฟ้า
มัดผมจุกนำ
อืม มัดผมโจ
จุก
อ๋อ
รอบ่ลูก
รอบ่รอบ่รอ
รอ
เออ เออ
รูปร่างเฮาเป็นจังไดเว้าสู่มนุษย์เขาฟังดู
เออ ลองเว้าสู่แม่พรฟังดูเร็ว มื้อหน้าเดี๋ยวสิซื้อไอศกรีมให้
เจ้าเห็นร่างเฮาเป็นจังได
อืมเห็น
เห็นเฮาอ้วนอยู่จังไดนะครับผมเจ้าเว้าสู่มนุษย์ฟัง
บ่อ้วน
บ่
ดู
อืม
เออบ่อ้วน เออ
ช้ำหนูบ่ช้ำหนูบ่
ซ้ำหนูบ่
ช้ำกัน
ซ้ำกัน
อ่
โอ
เอ
า
อ้
หนูเห็นอยู่ไสลูก
อยู่ในตู้
โอ้ยอยู่ในโตนี่ อืมรูปรอบ่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปากเดี๋ยวปากเพิ่นว่าเพิ่นรูปรอรูปรออีหลีบ่
อืม
รูปรอบ่นี่รอซ้ำบักลาบ่หรือรอกอ
ใดรอผู้ใดรอก็กัน
ผู้ใดรอก็กัน
โอ้สินใส่รอก็
โอ้สินใช่รอกอเออ แสดงว่ารูปรออีหลีตัวสั่นเนาะ อืมใส่จุกความติ เห็นเป็นจังไดมาจุกคือมันหยัง
มันผมจุก
มัดผมจุกอืม
อืม <laughs>
นี่นาคน้อยอยู่ยโสสินไส้ไปยโสนาคน้อยก็ได้ดึงกับสินไส้อยู่ยโส้นะครับ
อืม โอ
มนุษย์เขาบ่รู้บ่เห็นแต่กี้มีรุ่นซ้ำนี่อยู่ช้างเมียงว่างอยู่แมนมันนี่สายทองนะครับผมที่แม่สายทองมาหาสินไส้นี่ครับ
อืม อืม
จ้า
อืม
สินไส้ไปยโสก็รักสมรักษาแม่สายทองสวงเศร้าแม่สายทองเป็นหยาเป็นโตปวดเนี่ยปวดท้อง
อืม
ช่วงมือบ่เศร้าสินไส้ก็เลยบอกคนสมเพิ่นว่านาคน้อยอยู่น้ำเพิ่นหมองเพิ่นขายเพิ่นหนูขายของกวบเด็กกวบสางนะครับผม
อืม อืม
เพิ่นก็รู้เพิ่นได้เห็นเพิ่นก็ได้เลี้ยงเพิ่นก็ได้แกงเพิ่นก็เลยดูรักสมรักษาน้ำสวงเศร้านะครับผม นาคน้อยก็ได้ไปไปมามาหาสินไส้ได้
อืม อืม
แม่สายทองรู้จักอยู่บ้านอยู่ซุ่มนะครับผมบ้านหน้าสะแบงนะครับกอบลุงกอบผู้ชายหัวลานคุณยายตาตีบมือจักเบิด
อืม อืม
ยายตำบักหุ่งนะครับยายดูดนุ่มก็มียายงอปลาก็มี
อืม อืม อืม
บ้านหน้าสะแบงนะครับผมเพิ่นลึงสินไส้เบิดสู่ขูสุคน
อื
แม่ยายดูดนุ่มยังก็มีครับผมผู้สาว
ม อืม
แต่กี่สินไส้ดูดนุ่มแม่ผมนี่น้อยเพิ่นนะครับสินไส้ก็ได้ไปดูดนุ่มแม่ยายผู้เฒ่านะครับผมยายก็ได้เดินแม่ยายดูดนุ่ม
โอ้ โอ้บ่อิ่มมาทำไม
ครับผม
น้ำ มีแม่น้อยโพดบ่อิ่ม
ครับตอนเป็นใหม่ๆนะครับตอนสินไส้มาอยู่น้ำใหม่ๆสินไส้ไป้ยโสนะครับผมสินไส้ก็ได้อยู่นุ่มแม่ยายดูดนุ่ม
โอ
ยายตำบักหุ่งหมายถึงเพิ่นตำบักหุ่งกินเก่งดี
อืม โอ
ตำแซ่บนะครับสินไส้มักสมโสเพิ่นก็เฮ็ดให้สันยายดูด
้ อ
ตำบักหุ่งนะคืรับยายงอปลาหมายถึงเพิ่นดำเพิ่นงง
ม
เขตนี้บ่เขาเมื่อเขาค้นนะครับผม
โอ้ โอ้เดี๋ยวมื้อนะอืม
อยู่แต่ป่าอยู่ในดงเลี้ยงแต่สัตว์นะครับผม
อืม
ยายงอปลานะครับ
ผู้สาวยำบักม่วงให้ส้มๆบ่แซ่บบ่สิน
โอ้
เอากระแสบอยู่ต่อกระสินใส่สันเบิดเบิดเป็นถ้วยอยู่เด้
โอ้
โอ้เดี๋ยวมื้อหน้าผู้สาวตำบักหุ่งแซ่บแซ่บเดี๋ยวสิ
ครับ
ไหนสิมาบอก
ว่าไม่ตำมะฮุงเอาสมๆแต่ว่าเผ็ดสินใส่สันเผ็ดน้ำบ่ได้
โอ้
สินใส่มักสมๆ
จ้า
อืมเดี๋ยวสิได้มาตำสู่กินมื้อหน้า
แต่สีมือผู้สาวนำบริษัทอยู่ยำบางวังคือสินใส่เบิดเป็นหัวอยู่เด้
<laughs> ก็
วันนี้สิกลับเด้อสินใจ
ครับผมเจริญเจริญอยู่ดีกินดีอยู่ดีมีแห้งเดินทางปลอดภัยเด้
อืม
จ้ะ
ออีแม่ใหญ่ถือเลขถือหวยซื้อตัวใดก็ขอให้ถือ
ขอให้ถือเด้อสิมาซอยสั่งเลี้ยงวังให้จนแล้วขอ
ครับผม
ค่ะ
อนุญาตเด้อ
ครับแต่หามลงตัวอื่นเด้อครับผมอีแม่ใหญ่
ค่ะอ่า
คร
อืมัเพิ่นทายไปเบิ่งติอันบัดนี้
บ บ่ ลงบ่เคย
ค่ะ
ครับ
ลงหยัง
ค่ะบัดนี้ยายเป็นจังไดก็ขึ้นรถแล้ว
บ่ลงหยัง ใครแน่เราก้าวขึ้นบ่ต้องโซมหลายกะสิบ่ค่อยดีขึ้นบ่สิพาเรามาอีกอยู่เด้อ
ครับ
พอสินไซเด้อ
ค่ะเออ
ครับ
อืม
พามาอีกสิเอากุ้งแช่น้ำปลาสิเอาแช่กระติกมาให้อย่างดีพุ่นล่ะเรามักสัตว์เนาะ
ค่ะโอ้
ครับ
ก็สิเอาน้ำดำนี่ตีแนวมักน่ะ
ค่ะ ค่ะนี่ล่ะน้ำดำนี่ล่ะเพิ่นมักแต่ว่ามักผู้นำเด้อ
เอา มาผู้มาถาปูนำ
หมากผู้
ปู่ศรีสุโธเฮานำ
พร้อมเนาะ
จ้ะ
เด้อ
หมากผู้พร้อมจัดมาบ่
อืม บัดนี้พรพารวยเว้าก็ผัดเว้าตั้งแต่ให้ผู้ลางคนนั่นน่ะเว้าให้แต่สินใส่เด้อบัดนี้น้ำดำเด้อว่าซั่นว่า
บัดทีนี้ปูบ่
บัดนี้หมากผู้บัดผู้
เออ
ปูแล้วน้ำดำมาให้สิ
เอาอีก
หมากผู้นี่เขาคือซื้อหมากซื้อผู้ซื้อเขี้ยวชุดเขี้ยวหมาก
ใส่ เขียวเลย
แม่นแม่นแม่น
ยาสูบ ปูแล้วอยากสูบยาหยัง
อืม
แล้วแต่ครับผมพอปูสูบ
แต่
ยาซ่องสูบได้บ่ปู
ได้เบิด
อืม
ครับผม
อืม
สีเขียวสีแดงสูบได้เบิด
ครับ
อืม
บัดนี้สีลาเด้อปูเด้อ
พอปูบ่ได้เลี้ยงร้องครับผม
ค่ะเอาเดินทาง
ปูเด้อให้
ครับ
ปลอดภัยเด้
ลูกหลานเดินทางปลอดภัย
อนุจักแต่พอปูอย่าลืมน้ำดำสินใส่เด้อเด้อกุ้งแสนน้ำปลา
อค่ะ คุณนะ
ถึง
น้ำดำ
นะครับ
วันนี้มาเฮ็ดเวียงว่างให้แล้วเลย
เด้อ
ครับผมอีแม่ใหญ่อยู่ได้อยู่ดีอย่าลืมเด้อกับบักนาว
เพื่อสาธุสาธุ add ไลน์ add ไลน์พรมาหน่อยเด้อ
add แล้ว
นะครับ
แอดแล้ว
add แล้ว
โอ้
แอดแล้ว
น้อง add ให้แล้ววันที่ 5อาจสิมาอีก
โอ้ โอ้ ค่ะค่ะ
ครับ
5สิฮอดนะถือเลข
โอ้ได้สิ
ครับ
พร้อม
ได้มาลัดสิได้มาลัด
เนาะ
ครับก็อย่าลืมบักนาวเด้อ
ไปกันเด้อจ้ะ
ค่ะสา
ครับผม
สา
บักน้าพร้อมโอ้ย
คายากุนูชนูคุตตะคปายิกุสรูคุตตะคปาอยู่คนูสนูคุนูสรูคุรูอยู่คณีตารีคดี แม่เก่าโศกเอาลาบอย่างยีที่มีอยู่เด็กครับผมอย่าหวังรวยได้ครับรักเมือนก็ดีเลยต่อครับผม
โอ้อันลงทุนไปแล้วนี่แม่นแล้วบ่สินชัยั
คร บ
โอ้
แต่เลี้ยงเด็กเลี้ยงไว้บ่แม่นได้หรอครับลงทุนทางอื่นนะครับได้ละครับผม
โอ้แม่นบ่ ได้หยังเนาะบัดนี้เนาะ
เป็นยังก็บ่ได้ครับผมได้เลยครับ
แม่นบ่หือ
อืม อืม
ได้หยังเนาะ
บุญวาสนาแม่ได้รักหมื่นอยู่เด้ครับผม
บัดนี้ โอ้แม่นบ่ค่ะ
ว่าแม่นหวังเอารวย
อื
อืม
เห็นบางวันเมื่อกี้เอาหลักแสนหลัก
ม
อืม
ล้านเดียวแต่ตูด
ค่ะ
บ่นำเอานิดเอาหน่อยถือดีไปยัง
อืม
แม่นค่ะ
อืม
ทำบุญทำสวนกอธิษฐานเอาคักๆแม่ครับ
ค่ะ
บ่บอกชื่อบอกนามสกุลเพื่อนเพิ่นก็ไม่เคยรู้จักว่าซอยเหลือครอบครัวนี้มีแต่สาธุสาธุซื่อๆ
อืม ค่ะ อื เป็นจังไดอันปีที่ผ่านมาเบิดปีค่ะสินใจเอ้ยย่อข้อกับบ่ได้
ยะตานุกุตะขยะกุนุสนุกุตาอยู่คนุสนุคุทุตนุคุนุตนุอยู่คนุสนุคุตากะปาอยู่คนุสนุคุณนาคปานอกข้อบ่ขึ้นต้อยอีแม่ไปบนยังไว้นะอีพ่อปูนะครับแม่ว่าคันได้ลูกน้อยผ่านดีๆงามๆก็เห็นเลี้ยงเพิ่นแม่บ่เลี้ยงเพิ่นมีแต่ไปเลี้ยงมืออื่นนะครับผม
อืม อืมค่ะ โอ
ได้นกน้อยได้นกไม้นี่บ่นก
้แม่
นังหัวแม่อยู่เด้ครับผม
อืมค่ะอืมสาธุ
อืม เป็นลูกหลวงพ่อพระไสยเด้ก็สินั่นตัวเนาะ
มื้อหน้ากันเด้อปู่เอ้ย
ครับ
อืม
อืมปุ่นน่ะ
คนคิดลูก <laughs> ค่ะสิดีไปไหนดอกติอัน
อืม
สินใจคันเฮาเฮ็ด
ครับผม
คันเฮาซื้อพวงมาลัยไปหยังไปถวายแล้วเนาะ
ครับ ครับ
อื
อืม
มค่ะ
บัดนี้มาฮอดมาถึงแล้วก็ ขอชมบารมีลูก
ค่ะอ๋อขอชมบารมีอัน ลูกน้ำแน่แม่บ่ได้เคยเห็นแม่เห็นแต่ในอันน้อยๆนี่น้ำแม่พ่อเล่า
ครับผม ยะตานูกุตากะปาอยู่กุนตานูกุตากะปา
อืม อืมอืม อืม
แม่อย่าลงมัวเด้อครับผม
ค่ะ
จ้ะอืม
อย่าสื่อสารไปอีกนอตาหัวงอก
อืมน่าสื่อสาร
น้องคัดของ
อืม
บ่ของไอ้กล้องบ่
บอกเอิ้นห้องซื้อลูกสู่ฟังก็ได้ซื้อลูกจำได้เบิดแล้วซื้อแต่ละคนม่วนคือหยังนี่
อืม แม่ก็โลกคือกันกับแม่พ่อนนี่ล่ะค่ะ
ครับผมแต่แม่อย่าเฮ็ดมัวที่นี่
อืมอืม
ค่ะ
อืม อืม
อืม
นี่ครับที่เป็นยานี่ครับผม
ค่ะ
อืม
อืม
ตรงนี้ หอมจันทร์ที่เกิดใหม่นี่ครับผม
ค่ะ
อืม หอมจันทร์
พระนางอนายิยามากับไม่เสียอาทะสินใจถือหลายกโม
ค่ะ
อืม
เอาพ่อละครับผม
อืม เออนี่ล่ะนี่ล่ะลูกนี่ล่ะอืม
ที่มาที่ไปเป็นจังไดมาจังไดแม่ให้ถามเนี่ยแม่บ่แม่อยากรู้จักนะคะ
ก็สินใส่สีหูสังทองสินใส่มาเกิดก่อนก็เห็นแม่ผมบ่รู้จักเฮ็ดเอาบ่หัวซ่าในครอบครัวมีแต่เล่นก็มวนลูกงอกรับจ้าง
อืมน้องๆอืม
ค่ะ
พอปูสีโทนะคะราชก็ได้เห็นสีหูสังทองสินใส่นี่มาซอยเดียแม่ผมให้เป็นผู้หูผู้ดีอย่าเกเรแต่กี้กินเก่งนะครับผม
อืม ค่ะ
อืม
อืม
อยากได้นั่นอยากได้นี่เป็นของกับของดีนะครับผมแม่ผมนะครับกินเก่ง
อืม มีแต่กินอย่างเดียว
ค่ะ
ครับผม
เออจนเขา
ว่าไม้นะครับมาอย่าเขาเต้ในเมี่ยงอย่าเขาเต้ตลาดซื้อนั่นซื้อนี่
อืม อืม อืม
ไปรอเที่ยวเล่นซื้อๆ
โอ้จนเขาเจ้าบอกว่าตากับยายเอาไปโพดซะกินหลายแม่นบ่
ครับผมก็ความหมายแต่ซักแงกแงกแงกบ่ดูลูกบ่ดูไพ่ปูสีโทนะคะลาดก็เลยให้ไอซีโฮแล้วไอสินไส้แล้วก็สังทองนี่ผมนี่ครับ
อืม อืม
มาเกิดอยู่น้ำลางแม่ผมให้เป็นผู้หูผู้ดีเสียฟังตายายอย่าเกเรอย่าขี้มึนคำมา
อืม
ค่ะ
ตื่นมาบ่ต้องไปลุกงอกรับจ้าง
อืม
อืม
แต่กี่ไปลุกงอกให้ผู้เฒ่าผู้แก่บ่แม่นแนวพ่อปู่เพิ่นว่า
โอ
ต้องปฏิบัติเฮ็ดเอาเขาวัดเขาว่าเขาวัดเขาว่าอยู่แดตะมือจ้าเฮ็ดเอาของกับของอยู่ในให้วัดในว่าเนี่ยครับผม
้
ค่ะ
อืม
ก็ได้อายสีหูอายสังทองและผมสินชัยญาปัตตมาญาโลสาดุคาเมโยคีหานุมานศรีสุวรรณนันทนาสุนารีศรีสุดาวรรณภาไส้งามศรีธนนไส้เฮงเกียรสุยานาคาจันตานาคาปัจจานาคายากริยากาปานาคากาปานาคาสองหอดดีอาสามาพระนางอุปนาอุคิตาอุปคุสุวรรณปันทิตาพระนางอนุญาวาโยอิทาทหารเอกนาธิดานันทินีกุมมหาราชเฮมหาราชปิตมาพระนางวิราคาพระนางอิคราโคตาสีทองยโสธราวาสุวาสาจันทราอุโรอิโตพระนางอนายิยาพระนางพุนิคุตอาราจักอาราจันคุณคิดวิราคุสุยามหรดีพี่ตุตะ
ซื้อลูกเพิ่น
หอมจันทร์
อืมหอมจันทร์นี่ลูกสาวละ
ความจันทร์ลูกหละ
อืม
อืม
จับได้อยู่บ่คะนี่นะ
อืม อืม
ครับผม
โอ้
ขอจับไหมพี่แบบ
แม่แม่ขอจับเบิ่งได้เด้อค่ะเด้อ
ครับ
อืมเป็นบารมี
ให้ FC เพิ่นเป็นบารมีให้ FC เพิ่นเบิ่งดู
ครับ
นี่ค่ะพี่น้อง
อืม
FC ค่ะ อันนี้ซื้อหยังเนาะค่ะในผู้นี้ค่ะ
ไม่เสียอาถาครับผมอยู่
อ๋ออันนี้
อืม
ในนี่นะครับเป็นไม่เสียอาถาสินไส้นี่แหละถือร้ายกโมนี่เด็กครับ
ค่ะ อ๋อ
อืม
ผมมีแต่ห้อยครับผม
อ๋อ
อืม สินใส่ดื้อก็หมู่
ไม่ได้ดื้อเด้อครับผมสินชัยอยากได้ผู้สาวซื่อๆ
โอ้ <laughs> อืม
อืม อันนี้แสอัฐะเด้อพี่น้อง FC เด้อนี่
อืม
จับได้อยู่อัน ค่ะ
ขออนุญาตค่ะ
ค่ะขออนุญาตแล้วเด้อค่ะเด้อค่ะ
แต่ว่า
นี่ดีแม่ครับผมอยู่ในนี่ก็มีน้องมีนุ่งสินใส่คนรอก็อยู่นี่
เบา
อ
แหละครับผม
อื
ืมไว้ให้
ม
FC เพิ่นเบิ่งดูค่ะ
อืมอืม
ครับ
โอ้มีจักองค์จักคนเนาะค่ะอยู่ใน
60 องค์ครับผม
โอ้
60
ค่ะ
นับไม่ว่าได้ดอกครับแต่นับองค์
นับองค์อืม
ค่ะ ค่ะ
ที่จังอยู่ในนี้กับพระนางอนายิยาก็ไม่เสียถา
ค่ะ
อืม
หอมจันทร์ก็มาก็ผาท่านว่า
ค่ะ
อืม
ที่บ้านใดนี่มา ย่างบุบบุบไป คุณแม่แม่นออกร่วงบอกมันมา มาออกลูกเป็นไม้นี่แม่แม่นบ่ออกหรือว่าออกบ่เพิ่นว่า คน คนควรเนาะเมาแล้วเนี่ยก็ไปขึ้นรถเมื่อเลยแม่ รถเสียก็ไปหาปู่
ลูกศิษย์เพิ่น
อืม
แก้วปู่แก้วนู่นลูกศิษย์บักหลายนึงเพิ่นก็ให้จกเลย
ศิษย์ลูกหาเพิ่น ศิษย์ลูกหาเพิ่น
ค่ะ
ที่ปู่แก้วเพิ่น
จกออกเพิ่นปู่แก้วเพิ่นอ
อืม
ให้มาเบิ่งเลยครับ
ยู่อันโซ่มีไฟ
เอาออกเองเลยครับ
อืม
เพิ่นให้ลูกศิษย์ลูกหาเพิ่น
เออ
ดงบัวทองใต้บ่
จกเอง
อืม
แม่นดงบัวทอง
โอ้ดง
สามดงบัวทองนะครับ
มาออกลูกลาว
เออเออ
ดงบัวทองหนึ่ง
มาจกออกเพิ่นว่า
ก็
เจ้าตัดสินใจโจกออกเลย
อยู่เซกานี่แม่นบ่ครับ
ค่ะ
ดึงออก
ดงบัวทองหนึ่งก็อยู่ภาค
ผมขอแม่น้องน้อยเด้อครับ
ไอ้หนองหัวสร้าง
ค่ะ
ค่ะ
ผม
จ้าจ้าลูก
แต่ตัว
แม่
อืมอืม
นั้นเป็น
จับผิดทางหัวก็
ดงบัวทองใต้
งง
ต้องขึ้นจังซี่
ออก สี่เทื่อ
<laughs> โอ้ยขอโทษหลายๆสินใต้แม่ก็ได้
คือกัน
แม่ก็บ่รู้จักหยังเนาะโทษหลายๆค่ะ
อืมวันนี้ปู่แก้วเฮายังอยู่บ่พ่อ
อยู่ครับ
บ่เพิ่นอยู่วัดใดก็พ่อ
อยู่วัดไอ้
อันโซ่มีไผ
อิหยังล่ะ อยู่โซ่นี่ครับ
อยู่โซอยู่วัดหยังพ่อ
วัดอิหยังวัดเพิ่นเพิ่นลืมชื่อวัดเพิ่นครับ
มองรอๆนาฬิกาใหญ่ๆนะครับ
อยู่อันมันเป็นวัดป่าบ่แม่นวัดอยู่ในเมืองเด้
เพราะว่าเราไป ไอ้
อืม
มันจะอยู่ในหม่องทุ่งนาเลยนะ
หอ อัน นั่นนี่ก็ มันสิมีร้านซ่อมนะแม่
อืม
ร้านซ่อมมันสิเฮาสิไปหนองคายบ่
อ่าอยู่โซ่พิสัยเนาะ
มันสิมีร้านซ่อมอ
อืม
ยู่มุมซ้ายมือเฮานี่เฮาไป
อืม วัดอยู่ในเมืองคือวัดป่าอยู่ใน
วัดอยู่นอกครับวัดป่าครับ มันเป็นวัดป่าได้แม่
แต่วัดอยู่ในโซ่พิสัยหันเลยบ่
ครับอยู่ในโซ่ครับแล่นตรง
อืม
ไปถามเจ้าอยู่เจ้าก็
ลงไปเลยครับ
อืม
รู้เลยโตนิสัย
ขาเดียว กับวัด
อืม
ปูหยังก็ซื้อ
อัน วนกลับไป
ปู่แก้วอ
ร้านืซ่อมนี่
ม อืมอืมอืม
ร้านซ่อมซ้ายมือเฮาไปนี่มันอยู่ซ้ายมือ
แต่นั้นสินใจออกจากร่างแม่ผมเด้อครับ
เพราะว่าร้านซ่อมเขาจะอยู่หัวมือ
จ้าให้
ยา
เขาเลี้ยว
พักผ่อนซะ
ตานุ
ซ้าย
ลูกค่ะซะพักผ่อน
คุตาคาลังตุนะคานาตานุคุตาคาราตานีปนกัมมลัมมลา
ถ้าแล่นตรงลงไปเลยแม่ แล่นตรงไปเรื่อยๆก็ติดเลี้ยวไปมันสิเป็นทางสี่แยกมันบ่ตรงข้ามกับทางสี่แยก
อืม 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 อืม
มานี่เขาก็บ่ต้องข้ามเพราะเดี๋ยวไปมันก็เห็นวัดเลย
อืม
มันจะเป็น
วัดที่ภูเกียวแต่กี้เพิ่
วัด
อืม
นอยู่หนองลำพุก
อืมอืมผู้ที่เพิ่นเป็นครูบาอาจารย์เป็นผู้เห็นผู้แรกเนาะ
ครับ ครับ ครับ
ที่ว่าออกลูกเป็นไม้นี่แหละ
อื
อืมปู่แก้วเดี๋ยวเขาก็
ม
บ่
อืม อืมอืมอืมที่มาที่ไป
อืม
อ๋ออืม
แต่ ที่แรกนี่ มันสิมีปู
อืม
อรหันต์ครับ
ค่ะ
ออกจากปูแก้วออกจากปูแก้วไปหาปูอรหันต์ค่อยรู้จักว่า
อืม ค่ะ อืม
ไอ้ค่อยสิรู้ว่าไอ้ มีปูศรีสุโธมาอยู่นำ
อืม
ยาโมงยาปทุมมาเนี่ย
อืมที่แรกก็บ่รู้หยังคือกัน
ค่ะ
บ่รู้ครับไปหาอีปูแก้วเพิ่นก็บ่บอกครับ
ล่ะติพ่อ อืม อืม
ค่ะ
ค่ะ
ไปหาอีปูแก้วนี่แต่มีแต่เพิ่นทดลองกันซื่อ
อืม
ทดสอบกันแต่บ่รู้ว่ามีปูศรีสุโธ
ย่ำไปนี่เออเป็นตาย่านแท้
อยู่หัน
อืม
เกี่ยวใหญ่ๆนี่
เพิ่นก็บ่บอก
แกงแตะ
อันนี้เพิ่นพี่น้องเพิ่นมาจาก
ขาเพิ่นบ่เป็นหยัง
สิเอาไปปัวแม่เล่าง่ายๆรถที่แรกเริ่มแรกเลย
อืม โอ้เสื้อผ้า ที่สิพาหนูดีนี่ไปปัว
สีฟ้าไปปัว
อืม
รถนี่ก็เบ้ากันไว้แล้วครับท่าสะอาด
อืม อืมอืม
เพราะว่าเพิ่นเป็นรองนายกผู้น่ะเพิ่นสิพาไปสิไปเขมิ้น
ค่ะอืม อืม อืมอืม
อันนี้ลูกหลานเขาไปเอา ผัวอยู่พุ่น
ค่ะ
ก็โทรไปแล้วรับปากกันว่าสิไปวันเพิ่นก็เลยมาจาก
อืม
เพิ่นมาจากยโส
อืม
เพิ่นก็เลยไปหาปู่อรหันต์นี่แหละ
อืม
ไปเพิ่นก็กลับขึ้นมาเพิ่นก็เลยมาขอร้อง
อืม
ขอร้องว่าให้ไปเบิ่งก่อน
อืม
เพราะว่าเว่าคุยกันจังมื้อนี้แล้ว
อืม
ว่าตอน6 ทุ่มก็สิออกจากบ้านนะแม่ ก็สิพาเพิ่นไปปัว
อืม อืม
วันนี้เพิ่นก็เลยว่าไปเบิ่งจักก่อนมาสั่น
อืม
เพิ่นก็เลยพาไปว่า
โอ้
ไปว่านี่ไปหาปู่อรหันต์นี่
อืม
บ้านดงยางบ่
อืมปู่อรหันต์นี่อยู่บ้านดงยาง
ครับ
ดงยางนี่มันขึ้นโซ่พิสัยบ่พ่อฮึ
บ่ได้ขึ้นอำเภอบ้านม่วงครับ
อำเภอบ้านม่วง
ครับ
บ้านม่วงนี่กาฬสินธุ์
บ้านม่วงอำเภอบ้านม่วงเฮานี่แหมครับใกล้ๆนี่แห้ม
โอ บ้านม่วงสกลนี่บ่พ่ออืม
ครับบ้านม่วงสกลนี่แหมครับเพิ่นก็อยู่สกลนครเขตครับ
เออเพิ่นเป็นปู่อรหันต์ชื่อเพิ่นอืม
คือเพิ่นนั่นปู่อรหันต์
อืมอืมเดี๋ยวนี้เพิ่นก็ยังอยู่บ่พ่อ
อยู่ครับ
โอ
เพิ่นก็ยัง
้ ค่ะอืมอืมแต่บัดนี้คันเฮาไปถามหาปู่อรหันต์นี่เฮาคนสิรู้เบิดบ่พ่อ
ก็ ก็รู้ครับ
อืม
แต่ชื่อเพิ่นนั่นชื่อพ่อโพ
พ่อโพ
ครับ แต่
ผู้นี้เลย
อืม
เอิ้นว่าปู่อรหันต์
บอกว่าเป็นผู้
อืม
เพิ่นบอกว่าบ่ได้ไป
อืมอืม
เพิ่นก็บอกว่าบ่ได้ไป
ผู้เจ้าบ่มีอิหยังเลย
อืม
ก็เริ่มจากหันก็บ่ได้ไปเพิ่นก็บอก
มีเฮียนน่ะพระสุตอง
เพิ่นอยากได้วัง
อืม
เฮียนพระ
ตัว
อืม
สุตอง
น้อยนะ
อืมอืม
กลุ่มบ่ผู้
ตัวน้อยนะครับ
ไม่
นั่นล่ะวังแรก
ค่ะ
สะ
ตัวน้อยนั่นล่ะ
ไม่ตก
เพิ่นอยากได้
อืม
แก้เฮียน
อืม
บัดนี้เพิ่นก็เลย
มาเนี่ย
มาถือเลขนำเนาะ
เพิ่นก็
อืม
เพิ่นก็สิถือเลขหั่นล่ะเว้า
ไปเฮ็ดให้เด้
อืม
ง่ายๆโลดเนาะก็บ่รู้
ไปเฮ็ดให้มี
ค่ะ
นำเพิ่น
เลย
ค่ะ
อัน
บัดนี้เพิ่นก็เลยสั่งน้องเพิ่นนั่น
ผู้ โต เจ้าบ่มีเฮีย
อืม
เพิ่นสั่งน้องเพิ่นเพิ่นสั่งหน้าเพชร
นอยู่ใบตองเอมพระสุตอง
อืม
เพิ่นสั่งมาจากพุ่นละอ้ายเพิ่นนั่น
แม่นใบตองกรุงคือใบตองสาเนี่ย
อืม
อ้ายเพิ่นโทรมาบอกว่าให้เฮ็ดวังให้
เขาก็บ่ได้เบิ่งคักเนาะ เพิ่นเป็นผู้รักษาผู้นี้
อันนี้เพิ่นก็เอาวังตัวน้อยนะมาถวาย
เพิ่นก็จับบัก
ค่ะ
มัน
ปูมาอยู่นำ
พอหลังมาอีกเพิ่นก็สิมีโชคอีกคือกันนั่นล่ะ
มาเนี่ยต่อมา
อืม
เพิ่นก็เริ่มให้มาเฮ็ด
ผู้เจ้าก็บ่มี
ให้น้องเพิ่นมาเฮ็ดวังตัวใหญ่นี่ให้อีก
หลานเจ้าก็ได้
อืม
นั่นนะ
ผัวมีเงิน
เออ
อันนี้
แบบว่าเอาผู้นั้นเปลี่ยนผู้นั้น
แต่หันมานั่นแม่ ก็
อืม
นะ
บ่ได้ไปเด้ล่ะ
ว่าไป
เอา
บ่ได้ไปเขมรนะ
หาเงิน
เออบ่ได้ไปอืม
ครับ ก็เลยว่า
คนเฮามันบ่คือกันเลยพ่อเอ
ก็พาเพิ่นไปหาเพิ่นเรื่อยๆเพิ่นก็ตั้ง้ชื่อให้
ย
อืม
เพิ่นตั้งชื่อให้หลายองค์อยู่
โอ
นี่
กับผู้อรหันต์เพิ่นตั้งก่อน
้ อืมอืม
ไปกิน
พอหลังจากหันมาหลังจากหันออกจากหันมาเนาะ
ไปเลี้ยงก็บ่ได้ หนักเป็นจังซี่
ก็มาหาอีปูแก้วอีปูแก้วเพิ่นก็บ่ได้ตั้ง
ไปนี่ล่ะ
อืม
เฮียนหลังนั้นไป
บ่ได้ตั้งชื่อ
ค่ะ
ยามใดบ่เห็นจัก
อืม
มาหลังมาจากหันมาวันนี้ไปคลอดอยู่หันสององค์
เที่ย ม่านก็บ่เลยมาตั้งชื่อให้หลาน
อืม
วันนี้ก็เลยไปตั้งชื่อนำ
ไปตั้งอยู่หน้าเพิ่น โอ้ยเพิ่นก็กินแน่เนาะ
ปู่คำไหลกับอีปู่คำไหลน่ะ
อันนี้กูก็ซอยเบิดดอกบัดยามมันได้
ก็ไปคลอดหลายองค์คือกัน
โอ้
ดีแล้วก็ให้กู
ส่วนมากก็ไปตั้งน้ำอีปู่คำไหลนั่นล่ะ
ให้อีน้อยกูไปตั้ง
ค่ะ
อีปู่คำไหลนี่หลายองค์
ชื่ออันหลานกูอยู่ตรงหน้า
อืม
เพราะว่าตั้ง
เพิ่นเลยบ่ไป
น้ำปู่อรหันต์นี่ก็ แม่นสามองค์หรือสี่องค์ล่ะ
มีกิน
อืม
เพิ่นตั้งชื่อให้
บ่คือเฮาเด้
สีหูสังทองแล้ว